thaithai Mouth to Mouth
กลับมาช่วงนี้กับเราสองคนครับในช่วง thaithai Mouth to Mouth นั่นเองนะครับนะ
จ้า
ก่อนจะไปเมาส์กันย้ำช่องทางการติดต่อของเราหน่อยเบอร์โทรขึ้นให้แล้วหน้าจอมาเลย
อืม
1 2 3 นี่ 029354483 และ 029354983 นะคร
จ้าทักัทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง
บ
True Vision ตอนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงแฟนๆที่ดูกันผ่านทางไลฟ์สดใน Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะคะ ยังสามารถเมนเข้ามาได้เลย แป้งกับน้องแบงค์นะคะ ก็เรียกว่าดูกันอยู่ตลอด แล้วเมื่อสักครู่เห็นน้องอาร์ม
ครับ
มี2เฟซไปอีก
เออใช้ 2 account
<laughs> 2 account เข้ามาเมนทักทายกันนะคะ แล้วก็เห็นของงานเพลงเข้ามาด้วยเนาะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ ดูให้นะ
ใช่ๆช่วยกันจัดเพลงเพราะๆนะฮะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการจัดรายการกับเรา
ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าเป็นแบบ real time
ใช
สด่ๆร้อนๆเม้นมาปุ๊บทีมงานของเราก็พยายามหาเพลงให้จัดให้ปุ๊บปั๊บนะคะ
ใช่ครับนะฮะอ่ะเอาล่ะช่วงนี้มีเรื่องราวสำหรับคนที่รักธรรมชาติรักต้นไม้มาฝากกันด้วย
จ้า โอ้แน่นอนกับข่าวคนนี้เลยนะคะ คุณมาริโอเมาเลอร์นั่นเองนะ
นี่ก็มาริโอนะ
มาริโออะไรคะ
เมาแล้วเลอ
เมาแล้วเลยโอ้ย
เออ
น่าเกลียดจัง นะ
<laughs> เออเขาบอกว่ากลายเป็นข่าวเป็นคราวกันเรื่องราวแบบว่าเกือบขึ้นใหญ่โตนะคุณ <chuckles>
โอ้ย ค่ะ ยังไง ก็คือเขาเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนรักต้นไม้
ครับ
ตอนนั้นที่เป็นกระแสมารอบนึงนะคะที่บอกว่าวิงวอนน้องยาย่า
อืม เออ
บอกว่าอย่าไปซื้อต้นไม้อีกพี่ไม่มีเงินซื้อตามแล้วจากคุณมาริโอนะก็คือเป็นกระแสวิงวอนมาก่อนนั้นแล้วนะคะแล้วตอนนี้ค่ะคือเขาเนี่ยก็เหมือน
<laughs> เออ
เอาต้นไม้ต้นหนึ่งคุณขาชื่อว่าต้นปรงนะคะเอาไปปลูกที่บ้านเขาหลังใหม่เลยนะแต่เรียกืว่าเอ๊ะ
ครับ อา อ ม
มันดูใหญ่ไปหรือเปล่า
คุณต้นปรงมันต้นใหญ่เปล่า มันเป็นแบบเหมือน feel แบบต้นปาล์มที่แบบใหญ่ๆเป็นกอๆเปล่า
อารมณ์นั้น ใหญ่มาก
ใช่ไหมอามีภาพให้ดูใช่ไหม
แล้วเข้าไปอยู่ในบ้าน จะยังไงอะขอดูหน่อยค่ะ
อืมไปดูกัน
ตอนซื้อไม่คิดมาริโอ้เศร้าพื้นบ้านพังเพราะปลูกปรง โอ
<laughs> ยัง้ไงยังไงเอ๊ะยังไง <chuckles>
ย คืออย่างที่น้องแบงค์บอกมันมีแต่ต้นเล็กๆวางแบบตามโต๊ะทำงานจิ๋วๆเบาๆเลยใช่ไหมแต่ระดับของคุณโอ้และคุณขาไม่ธรรมดาแน่นอนนะ
อืมอื ม เขาบอกว่าล่าสุดครับคุณไม่รอช้าเลยเอาข่าวนี้มาอัปเดตให้ฟังกันนะฮะเขาบอกว่าในงาน
<laughs> ค่ะ
Central International Watch Fair Wait Watch Fair เอออ่านถูกแล้ว
What Fair 2020 ถูกแล้วนะคะ น้องโอ้เนี่ยก็ได้ตอบกับบรรดานักข่าวตรงๆเลยว่าตอนนี้พื้นบ้านพังแล้วค่ะนี่ต้นไม้ต้นนั้นล่ะคุณขาเห็นไหม
<chuckles> เออ ครับ อืม คุณมันใหญ่มาก
น้ำหนักเนี่ย200กว่ากิโลคุณเขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้นะคะบอกเลยว่ายอมรับว่าตอนซื้อเนี่ยไม่ทันได้คิดเท่าไหร่นะคะต้นนี้เนี่ยเพิ่งจะเอาเข้าไปอยู่บ้านเปลืองพื้นที่นิดนึงนะคะแต่ก็ยังถือว่าชอบนะ
อืม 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 อืม
ต้นใหญ่มาก
ใหญ่อะคุณ ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ก็แบบว่า
นะ ค่ะ
ไม่ไหวแล้วเริ่มตายแล้วบอกงี้
<laughs> นักข่าวแซวบอกว่า เป็นไงบ้างน้องโอ้ต้นปรงที่เอาไปเนี่ยบ้านเราทรุดไหม
อืม เออ
น้องโอ้ก็ตอบว่า บ้านไม่ทรุดครับแต่ตอนนี้คือบ้านพังแล้วเรียบร้อยพื้นบ้าน
<laughs> หลายๆคนค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องต้นโปงเพราะว่ามันดูใหญ่เลยกลัวว่ามันจะทำให้บ้านทรุดอะไรอย่างงี้ไงที่เขาถามกัน
เออ ค่ะ ใช่แต่เขาบอกว่ามันแบบมันอันนี้ไปแล้วนะคะคือเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะคิดแค่ว่ามันสวยก็เลยอยากได้ก็เลยเอามาแล้วกันนะส่วนใครที่คิดจะซื้อต้นไม้แบบเลียนแบบโอ้เนี่ยศึกษาเยอะๆหน่อยแล้วกันนะคะเอะอะอย่าเพิ่งซื้อเหมือนโอ้นะฝากไว้ให้คิดนี่คุณโอ้บอก
อืม อืม คุณ มันคุ้มไหมกับการลงทุนต้นไม้สวยๆแล้วก็มาต้องมาซ่อมค่าบ้าน
อืม คุณโอ้ตอบว่าไม่คุ้มครับ แต่ก็อยู่กันแบบมีรอยไปก่อนแล้วกันคงไม่เป็นไรหรอกถ้าย้ายเนี่ยย้ายไม่ไหวครับพี่เพราะว่ามันหนักมากจริงๆเออ
<laughs> อืม <chuckles> กิโลนะเมื่อกี้กิโลนะ
200 โลคุณ
200 โลคุณ
เขาบอกว่าตอนที่แบบเอาไปปลูกอะต้องใช้คนแบบประมาณ3คนช่วยกันยกขึ้นไปอะเขาบอกว่าถ้าจะยกออกก็คือต้องใช้คนอีกหลายๆคนมายกออกไปอีก
อื้อฮื อ ครับ อืม อืม
นะคะ
นะฮะเขาบอกว่าต้นปรงเนี่ยเป็นพืชที่มีวิวัฒนาการยาวนานมาตั้งแต่สมัยยุคไดโนเสาร์คุณ
โอ้ โหนานมากค่ะ
เช่นเดียวกับต้นสนและต้นเฟิร์นนะฮะ
อืม
มีชื่อเรียกหลากหลายนะฮะทั้งแบบไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวเต่าดอยมะพร้าวเต่าหลวงกาดอกแล้วก็อีกมากมาย
อืม อืม
หลายชื่อเลยนะครับนะฮะลำต้นเนี่ยเปลือกสีน้ำตาลนะฮะใบเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นเหมือนขนนกอะไรอย่างนี้ไงเออเป็น
ค่ะ สวยอืม
feel คล้ายๆกับใบเนี่ยที่ถ้าที่เห็นอาจจะเห็นใบเล็กๆนี่เห็นไหมเออนะฮะเรียงเวียนสลับความหนาแน่นกันไปจนตั้งแต่ต้นจนถึงนั่นแหละปลายกิ่งยอดอะไรขึ้นไปอย่างนู้นนะฮะเออ
ค่ะ เนี่ยสวยมาก ค่ะ นี่นะก็เรียกว่าเป็นต้นที่สวยงามนะคะแล้วก็เขาบอกว่าบางทีมันออกดอกให้ด้วยนะถ้าเกิดปลูกจนออกดอกได้นะคะเออดอกนี่จะเป็นรูปลิ่มๆนะคะแต่ก็หลายๆคนก็เลี้ยงกันไม่ค่อยมีดอกเท่าไรจะเน้นเป็นพืชใบมากกว่านะคะนิยมปลูกประดับสวนนะคะจนได้รับสมญานามว่าเป็น
ครับ อืม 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 ครับ
King of Garden
เออแต่มันสวยตรงโคนมันนะก่อนที่จะออกไปใบอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นโคนตรง
เออ ใช่ไหมตรงรากมันตรงเนี้ย
ตรงต้นมันเงี้ยแล้วทีนี้ก็ขึ้นไปใบอย่างเงี้ยมันก็เป็นช่อขึ้นมาอย่างเงี้ยเออสวย
เออ สวยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรที่จะปลูกบนสวนไม่ใช่ในบ้านนะคะเอ
<laughs> ควรพิจารณาพื้นที่ในการปลูกด้วยนะครับอืม
อ สักนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักอะเนาะยังไงก็ฝากเอาไว้เหมือนที่คุณโอ้บอกนะสำหรับสาวๆหนุ่มๆที่เป็นสายแบบกรีนๆนะชอบความเขียวขจีในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเลือกประเภทนิดหนึ่งนะคะไม่งั้นเราก็ต้องอาจจะเสียเงินซื้อต้นไม้แล้วเสียเงินซ่อมพื้นบ้านอีกอาจจะไม่คุ้มกันนะคะอืม
ครับผม อืม เออบางคนไม่มีเวลาเลี้ยงแต่อยากมีต้นไม้แนะนำต้นไม้ปลอมนะครับอืม
ยังไง เออสวยสดตลอดกาล <chuckles>
<laughs> ปลอมตลอดกาลนะฮะเออ
เออ อาขอบคุณภาพกันด้วยนะคะจากทาง
อืม
Instagram ของคุณโอ้ มาริโอ้ด้วยค่ะ
ขอบคุณข่าวช่วงนี้ด้วยกับ thaithai Mouth to Mouth ครับ
จ้ะ
ไทยไทย Mouth to Mouth